ยังหาที่ลงไม่ได้โรมาโนชี้สถานการณ์ เดเคอา หลังหมดสัญญาแมนยูไนเต็ด ฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวคนดังประทับตา Here We Go ให้กับดิวดาเนียล เปเรส ผู้รักษาประตูทีมชาติอิสราเอลย้ายสู่บาเยิร์นมิวนิกส่งผลให้จนถึงตอนนี้ดาบิด เดเคอา อดีตจอมหนึบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงไม่ได้ที่ลงอยู่ต่อไป บาเยิร์นเป็นอีกหนึ่งในตลาดรอบนี้ที่ต้องการนายทวารคนใหม่ ภายหลังปล่อยขายยานซอมเมอร์ไปอินเตอร์มิลาน แล้วมือหนึ่งคนเดิมอย่างมานูเอล นอยเออร์ ก็ยังคงต้องพักแข้งไปอีกระยะ จากปัญหาบาดเจ็บขาหักที่เกิดขึ้นในระหว่างซีซั่นที่แล้ว ในเกมเปิดสนามบุนเดสลีกาเมื่อศุกร์ที่แล้ว ซึ่งบาเยิร์นบุกถล่มแวร์เดเบรเมน สี่ต่อศูนย์ นั้น เป็นทางสเวนอุลไลในด่านวัย สามสิบห้า ที่ได้โอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทีมของโทมัส ทูเคิล ส่วนตัวสำรองต้องใส่ชื่อทอมริชชี่ ฮุสมัน ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ไปพลางๆอย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนยืนยันแล้วว่าเสือใต้กำลังจะได้นายทวารคนใหม่ ซึ่งหวนไปออกที่ชื่อลึกลับอย่างดาเนียล เปเรส นายด่านโนเนมวัย ยี่สิบสาม ปีของมัคคาบี้ เทลอาวีฟ ที่จะย้ายมาด้วยค่าตัวเบาๆ ห้า ล้านยูโร พร้อมทำสัญญายาว ห้า ปี การเข้าตรวจร่างกายของเปเรสที่นครมิวนิกจะมีขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ หรือหลังจากเกมอำลาของเจ้าตัว ที่จะลงเฝ้าเสาให้ต้นสังกัดพบกับเซลเย่จากสโลวีเนีย ในรอบเพลย์ออฟนัดแรกของถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคืนวันพฤหัสบดีนี้ การมาของเปเรสส่งผลโดยตรงกับสถานการณ์ของ เดเคอา ว่าคงสามารถตัดตัวเลือกอย่างบาเยิร์นมิวนิกออกไปได้อีกรายแล้ว และมีโอกาสมากขึ้นที่จะต้องไปเล่นในโปรลีกซาอุดิอาระเบีย เมื่อบรรดาสโมสรในลีกแถวหน้าของยุโรปดูไม่ได้ต้องการตัวอดีตจอมหนึบแมนยูไนเต็ดแต่อย่างใด ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ